สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตรียมช่วยอัจฉริยะ เข้าใจกันแล้ว เต้ เตรียมส่งตัวแทนประกันตัวอัจฉริยะหลังถูกหมายเรียกคดีหมิ่น ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นข่าวนายมงคลกิจกับนายอัจฉริยะ โต้กันไปมาหลังจากมีความคิดเห็นเรื่องการดำเนินคดีที่แตกต่างกัน จนนายอัจฉริยะถึงขั้นแจ้งความจับสสเต้ในความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารกรณีเพิกถอนคดีที่นายอัจฉริยะฟ้องต่อศาลคดีฆาตกรรมแตงโม ส่วนนายมงคลกิจออกประกาศว่า ทีมดูแลแม่แตงโม ทีมทนายความ ทีมที่ปรึกษากฎหมาย และทีมบอดี้การ์ดของพรรคไทยศรีวิไลย์ถอนตัวแบบ 100% เพื่อไม่เป็นอุปสรรคกับนายอัจฉริยะ ล่าสุด 19 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงาน นายมงคลกิจ ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า อังคารหน้าผมมอบให้นายสรกิจ โฆษกพรรคไทยศรีวิไลย์นำใบรับรองเงินเดือนผู้ช่วยสสไปประกันตัวพี่อัจคดีหมิ่นประมาท หมิ่นเจ้าพนักงานสน.พหลโยธิน ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่านายอัจฉริยะมีหมายเรียกในข้อหาร่วมกันดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งได้กระทำตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำตามหน้าที่และหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชน ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ